ดีนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญพยัคฆ์แสนล้านของป๋องสุพรรณมาฝากกันนะครับ ในราคาเหรียญละ 550 บาทนะครับการันตีพระแท้ทุกเหรียญว่าเหรียญนี้ผมรับมาจากวัดในวันที่ มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับของรุ่นนี้ป๋องสุพรรณนำเสกนะครับ เป็นเหรียญรุ่น พยัคฆ์แสนล้านของป๋องสุพรรณนะครับการันตีป๋องสุพรรณจัดสร้างนะครับ เหรียญละ 550 บาทนะครับมีหลายๆสี รับสีไหนสีใดแอดไลน์มานะครับ 0987815862 นะครับเหรียญละ 550 บาท ทุกเหรียญนะครับ งานลงยาสวยๆ เป็น พยัคฆ์แสนล้านรุ่นนี้นะครับจะบอกว่าความสวยของทรงเหรียญได้เลยนะครับ ชอบสีเข้มๆนะครับ หรือว่าจะเป็น สี ทองทิพย์ดูแล้วสบายตาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะบูชาได้ทั้งท่านหญิงและท่านชายนะครับ ในราคาพิเศษ 550 บาททุกเหรียญนะครับ เข้มๆแบบนี้ก็ 550 บาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมหลายๆเหรียญนะครับ นี่นะใครชอบทรงสวยนะครับ เป็นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ เป็นเสือคู่ด้านหน้า มีหัวเสืออยู่ด้านล่างตรงนี้สวยๆนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ชม ตัวกล่องพระนี่นะครับ กล่องพระก็ประมาณนี้ บางคนบอกว่าจะดูพระแท้รุ่นนี้ต้องดูที่กล่องด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้ใครที่ยังไม่มีนะครับ ใครที่ อยากเช่าบูชานะครับ จะเป็นเหรียญ สีไหนสีใดแอดไลน์มานะครับ 0987815862 วันนี้ผมให้ชมประมาณ 10 แบบแล้วกันนะครับ นี่นะอันนี้ก็สวยๆนะครับ เป็นผิวลุ้งวิ้งวิ้ง ด้านหลังสวยนะครับ ด้านหลังสวย ถ้าเป็น ลงยาจีวรแบบนี้เหลือ 450 บาทนะครับ ถ้าเป็นลงยาจีวรนะครับ ก็ทักไลน์มานะครับ เข้มๆแบบนี้ลงยาจีวรบาทเดียว 450 บาท นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน 450 บาทเหมือนกันนะครับ ลงยาสวยๆ 550 บาทนะครับ วิงวิงแบบนี้เลยนะครับ ชอบเข้มๆดุดันหรือว่าชอบแบบไหนทักไลน์มานะครับ 0987815862 พยัคฆ์แสนล้านของ ป๋องสุพรรณนะครับ พอประมาณนะครับ แอดไลน์มานะครับ